สวัสดีครับ ผมโค้ชโชคนะครับ สิบโลนะครับ ออกกำลังกายวันนี้ จัดตารางฝึกนักเรียน สอง วัน สอง คืนนะครับ ก็ เมื่อวานซืนยี่สิบเอ็ดโลเมื่อวานพักนะครับ วันนี้ก็ลองวิ่ง สิบ โลดูนะครับ ในรอบหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าได้ กี่นาทีนะครับ นี่คือเหงื่อล้วนๆเลยนะครับ เหงื่อ ยังมีพุงอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผม ดูด้วยกันนะครับ วันนี้ผมออกกำลังกายแล้วนะครับ ผมมีเวลาสองทุ่มนะครับสองทุ่มจนถึง สามทุ่มนะครับ พยายามแวบ เพราะว่านักเรียนส่งกันบ้านตั้งแต่หกโมงนะครับ จนถึงสี่ทุ่มเที่ยงคืนก็ยังมี ผมก็เลยแวบไป วิ่งหน่อยนะครับ สถิติใหม่ที่ขึ้นนี้เป็นนาฬิกาที่ผมล้างข้อมูลใหม่ทั้งหมดนะครับ ว่าจะเริ่มฝึกฝนบ้างแล้วนะครับ ยังไงก็วันนี้วิ่งในหมู่บ้านนะครับ ก็เวลาสิบ สิบโลห้าสิบสี่หกนาที ตอนแรกกะว่าจะจ็อกหนึ่งชั่วโมงเพจหกศูนย์ศูนย์แล้วก็อยู่ๆบิดซ้ายขวานิดหน่อยสอง สอง สามวิก็วิ่งเลย ขึ้นเพจห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งสี่ ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ สี่ห้าเก้า สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าสาม สี่ห้าหนึ่ง สี่สี่สอง นะครับ ทุบเพจเลยนะครับ เราก็ เพจประมาณนี้นะครับ วิ่งในหมู่บ้านนะครับ ก็ทางขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะ ลงเนินขึ้นเนินแต่ไม่ชันมากนะครับ สรุปนะครับผม วันนี้ก็เอาไว้ถามแล้วกันนะครับ ว่าทำไมไม่วิ่งต่ำกว่าห้าสิบ ผมเอง ผมเองก็อยากวิ่งให้ต่ำกว่าห้าสิบนะครับ แต่เนื่องจากมีหลายปัจจัยเพราะไม่ได้ตั้งใจวิ่งแต่แรกนะครับ ตอนแรกกะว่าเออตอนแรกโลแรกเสียเวลาไป ห้าจุดสองหนึ่ง นะครับ ยี่สิบ วิ โลสอง ห้าจุดหนึ่งศูนย์ สิบ วิ ก็เป็นประมาณสามสิบเอ็ดวินะครับ แสดงว่าผมต้องทุบเพจสี่สามศูนย์ให้ได้ถึงไปคัดได้นะครับ ผมก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เนื่องจากขึ้นเพจไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะวิ่งเร็วตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้วางแผนนะครับ แต่ตอนท้ายๆอยาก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 จะทำทุบไม่ได้ แต่มันทุบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ผมวิ่งแค่ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็วิ่งดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าได้ซ้อมบ้างนะครับ วันที่สิบสี่แล้วนะครับ อ่าย่างเข้าวันที่สิบห้านะครับ ก็ทั้งวิ่งทั้งเดินนะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ คนไหนที่อยากจะเรียนวิ่งกับผมก็สามารถทักหาผมได้นะครับ วันก่อนนะครับ ผมยังเดินยังวิ่งอยู่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมซ้อมไม่กี่วันผมก็ทุบได้นะครับ ไม่ต้องอาศัยว่าบุญเก่าหรือยังไง มีแค่หัวใจเก่าๆที่และความเก่านะครับ แต่ถ้าเกิดกล้ามเนื้อเนี่ยผมไปหมดแล้วก็คือต้องสร้างกันใหม่หมดเลยนะครับ แต่โอเคละประสบการณ์ของผมมันทำให้ผมรู้วิธีซ้อมหรือว่าเทคนิคการซ้อมนะครับ หรือว่ามีตารางซ้อมโดยที่ไม่ต้องเขียนให้ตัวเองก็คือหลับตาก็คือรู้เลยว่าเราจะต้องทำยังไงให้ดีขึ้นหลังแล้วเมื่อลูกศิษย์ที่เรียนกับผมผมก็จะมีตารางฝึกซ้อมให้นะครับ ขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ทุกคนที่ ยังเรียนอยู่และก็ลูกศิษย์ใหม่ลูกศิษย์เก่าที่กลับเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยังไงก็มาคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม